ด่วน พายุแมดโมแรงถึงไต้ฝุ่น พร้อมเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งวันนี้ ไทยรับมือลมมรสุมแรงฝนเพิ่มทั่วไทย ฝนตกหนักบางแห่ง ระวังน้ำท่วม 5-7 ตุลาคม พร้อมต้อนรับมวลอากาศเย็นแรกแห่งปี ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 พายุโซนร้อนแมดโมวันนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุไต้ฝุ่นแล้วมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงดึกของวันนี้ ส่งผลกระทบทางอ้อม ดึงทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ทุกภาคทั่วไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 7 ตุลาคม พื้นที่ใดจังหวัดใดจะได้รับผลกระทบกันบ้าง พร้อมทั้งไปติดตามมวลอากาศเย็นระลอกแรกแห่งปี จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงไหนพื้นที่ใดจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นก่อน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตามเกณฑ์การประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยาจะต้องครบ 3 สาเหตุปัจจัยหลักคือ 1. อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไปโดยมีอุณหภูมิต่ำกว่า 23 องศาเซลเซียสอย่างต่อเนื่อง เหตุปัจจัยที่ 2 คือลมระดับล่างมีความสูงประมาณ 100 ถึง 3,500 เมตร เริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออก โดยจะพัดแน่ทิศอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นประจำ ส่วนลมระดับบนที่ความสูง 5,000 เมตรขึ้นไปจะพัดเป็นลมตะวันตก เหตุปัจจัยที่ 3 การกระจายตัวของฝนในบริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงนี้การกระจายตัวของฝนยังคงเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งอีกด้วย อีกทั้งมีพายุเกิดขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ที่ได้ชื่อว่าแมดโมวันนี้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้ว มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพายุแมดโมจะเคลื่อนตัวลัดเลาะชายฝั่งมณฑลกวางตุ้งใกล้กับเกาะไหหลำ และจะเริ่มอ่อนกำลังลง พร้อมเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณตอนบนของประเทศเวียดนามในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ วันที่ 6 ตุลาคม 2568 และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับอย่างรวดเร็วและจะสลายตัวลงในที่สุดเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมในช่วงดังกล่าวแต่ยังคงส่งผลทางอ้อมทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องมรสุมที่ขยับลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นไปด้วยส่งผลทำให้ตั้งแต่วันที่ 5-7 ตุลาคมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งจากอิทธิพลของการหมุนควงของพายุและความชื้นส่วนหนึ่งที่สลายตัวลงส่วนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคกลางตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งอิทธิพลของลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นนั่นอาจส่งผลทำให้ฝนตกหนักฝนที่ตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ราบลุ่มใกล้แม่น้ำลำคลองพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ชุมชนเมืองพื้นที่รับน้ำท้ายเขื่อนและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเมื่อติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคใต้ตอนล่างและภาคตะวันออกแถบชายฝั่งตั้งแต่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด หลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกและภาคใต้ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำในบริเวณภาคเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ จากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนวันนี้จะมีฝนน้อยหลังจากนั้นในช่วงดึกจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนื่องจากพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศเวียดนามมากขึ้นสืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส วันนี้ทั่วไทยมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องและจะมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามสถานการณ์ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 6 ตุลาคมพายุไต้ฝุ่นจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนล่างและอ่อนกำลังลงพร้อมทั้งจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 6 ตุลาคมด้วยแล้วจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับยังคงส่งผลเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราให้มีกำลังปานกลางทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งและจะมีฝนตกหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่จะเห็นได้จากโมเดลว่าจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหลังจากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยยังคงเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่เท่านั้น ในขณะที่ช่วงดึกมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 7 ตุลาคม พายุที่สลายตัวไปแล้ว แต่ความชื้นส่วนหนึ่งยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลาง ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งในช่วงดึกก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมไปถึงภาคตะวันออก เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 8 ตุลาคมจะเห็นได้ว่าเมื่อพายุสลายตัวไปแล้ว กระแสลมเริ่มแปรปรวน โดยมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดจากฝั่งทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก โดยยังคงมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทั่วไทยยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง ตั้งแต่ช่วงเช้าและช่วงเย็น ส่วนในตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนอบอ้าว และเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมประเทศเวียดนาม และสปป.ลาวตอนบนบ้าง ภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อาจได้สัมผัสกับอากาศเย็นแผ่วๆในช่วงเช้า ในขณะที่ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งอย่างต่อเนื่องทั้งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงภาคกลาง ที่คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ส่วนภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่ง ราวๆร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางเดือน อีกทั้งในช่วงวันที่ 14-19 ตุลาคมนี้ จะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่อิทธิพลลึกลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่งผลทำให้อุณหภูมิอาจขยับลดลง 1-2 องศาเซลเซียสในช่วงแรก คือในช่วงวันที่ 14-15 ตุลาคม มวลอากาศเย็นเคลื่อนตัวเข้ามาอาจเข้าช้อนปะทะกับความร้อนชื้น เกิดแนวปะทะอากาศ กลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นได้ แต่การช้อนปะทะของมวลอากาศอาจจะเกิดขึ้นเพียง 1-2 วันเท่านั้น หลังจากนั้นอุณหภูมิที่ลดลงจะดูดกลืนความชื้นทำให้ฝนลดน้อยลงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในตอนเช้า ส่วนในตอนกลางวันยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าวต่อเนื่อง และจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นเล็กน้อยบางแห่งในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ ส่วนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งยาวๆไปจนถึงกลางเดือนนี้ สภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน ช่วงเช้ามีฝน กลางวันอากาศร้อนจัด และจะกลับมามีฝนอีกในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ ร่างกายอาจปรับสภาพไม่ทัน จะเป็นไข้และไม่สบายไปได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพอย่างใกล้ชิด ยังคงต้องติดตามรับมือกับฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ และนี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 15 วันข้างหน้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบไว้เพื่อเป็นแนวทางในการติดตามรับมือเท่านั้นนะคะ ยังคงต้องติดตามอัปเดตข้อมูลเป็นระยะระยะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ